สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็วันนี้จะมาอธิบายเรื่อง การใช้ AI Chatbot นะครับที่เมื่อ 2 วันก่อน โพสต์ไปอยู่ 3 ตัวนะครับ เป็นเรื่องของการเขียน คำแถลง นะครับและผลงานเด่น ทุกท่านก็เห็นโน้ตแล้วนะครับว่าขอให้ไปตามข้อมูลที่เราปฏิบัติจริงนะครับ AI เป็นเพียงตัวช่วยในเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ อันนี้เน้นนะครับ ทีนี้มีบางท่านก็ยังถามมาเกี่ยวกับเรื่อง ถามตอบ ของ AI ตัวที่ 3 ที่เขียนเรื่องถามตอบอันนั้นเป็นการซ้อมนะครับก่อน สอบสัมภาษณ์ หรือเข้าไปสอบจริง หรือจะเพื่อใช้ในการทำงานก็สุดแล้วแต่ นะครับ เป็นการฟื้นฟูความรู้ ทีนี้ วันนี้นะครับก็จะมาอธิบายเรื่องการใช้ตัวนั้น เนื่องจากมีหลายท่านอยู่นะครับ ที่ถามว่าเข้ายังไงถามยังไง อาจารย์เองก็เลยทำเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัวเป็นคู่มือ เตรียมตัวสอบอันนั้นหมายความว่า เราสามารถทำให้เป็นคู่มือสำหรับที่เราเตรียมตัวทบทวนความรู้และผลงานเด่นของเราก่อนเข้าสอบหรือไปทำงานนะครับอันนี้พกติดตัวไปนะครับ คล้ายกันระหว่างตัวที่ ฝึกซ้อมถามตอบกับ คู่มือ นะครับ คล้ายกันมีความแตกต่างกันเล็กน้อยแต่เลือกใช้เอาหรือจะใช้ทั้งสองตัวสุดแล้วแต่นะครับ วันนี้จะมา สาธิต การเข้าลิงก์นะครับ เพื่อที่จะเข้าไปอธิบาย ว่าเราควรทำยังไง จะได้การโต้ตอบกับทาง AI ได้ตามที่เราต้องการนะครับ ก็จะเริ่มตามนี้เลยนะครับโอเคครับ มาที่หน้านี้นะครับ อาจารย์ก็เอาลิงก์มาแปะไว้เขียนว่าการใช้ AI นะครับ การใช้ AI Chatbot อันแรกก็คือฝึกซ้อมถามตอบ เตรียมตัวสอบเลื่อนขั้นสามัญวิศวกร มีบางท่านถามว่า ใช้ได้เฉพาะโยธาหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ ใช้ได้ทุกสาขา แต่ท่านต้องไปดูของท่านเองว่าตรงไหมนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นเพียงเบื้องต้นเช่นเดียวกัน นะครับ แต่ว่าลองใช้นะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วส่วนเราจะไปค้นคว้าอะไรเพิ่มเติมก็เป็นเรื่องของแต่ละท่านนะครับ ตัวถัดมาก็คือคู่มือ นะครับ เตรียมตัวสอบเป็นขั้นสามัญเราอาจจะทำอย่างนี้ กับตัวล่างสุดเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะรวบรวมแล้วมาเย็บเป็นเล่ม ได้ทบทวน ก่อนสอบก่อนทำงานนะครับ อันนี้เน้นด้วยนะครับว่า ไม่ใช่เฉพาะสอบอย่างเดียวนะครับ เอาไว้ทำงานด้วย จะขอไปที่ตัวแรกนะครับ ไปที่ตัวแรกคือฝึกซ้อมถามตอบ ในที่นี้อาจารย์แปะอยู่ใน Word นะครับ ก็ถ้าอยู่ใน Facebook ก็น่าจะไม่ต้องกด Control นะนี่กด Control นะกดลิงก์ นะครับ มันก็จะไปที่หน้านี้เลย นะครับ เห็นไหมครับ ถามตอบเรื่องขั้นสามัญ ให้เราพิมพ์คำว่าเริ่ม เห็นไหมครับ อยากเห็นว่าตอนนี้เขียนว่าเริ่มถามตอบเกี่ยวกับประสบการณ์และงานที่ยื่นเป็นผลงานเราพิมพ์คำว่าเริ่ม เริ่มตัวเดียวเลยนะครับ เริ่ม แล้วก็กด enter หรือกดลูกศร นะครับ ทาง AI เขาก็จะรับข้อมูลเราไปแล้วเนี่ยเขาก็จะมีถามเรามาว่า นะครับ แต่ว่า ก่อนเริ่มการสอบเลื่อนระดับเป็นสามัญวิศวกรจะขอสอบถามข้อมูลเบื้องต้นจากท่านก่อนตามแนวทางของสภาวิศวกรและกรอบ Competency Framework ถามว่า ท่านเป็นวิศวกรควบคุมสาขาใด งานนี้เกี่ยวกับงานวิศวกรรมควบคุมมี7สาขานะครับได้ทุกสาขานะครับเราก็ตอบข้อแรกก่อนเลยก็ถามเราก็โยธาใช่ไหมครับ โยธา นะครับ กด Shift Enter ก็ได้หรือจะคอมมาก็ได้นะครับแล้วก็ไปตัวถัดไปมีประสบการณ์ทำงานกี่ปี10 ปีอย่างนี้ยกตัวอย่างนะครับ10 ปีกด Shift Enter หรือจะกดคอมมาอย่างที่บอก ใส่คอมมาประสบการณ์ทำงานที่ผ่านมาเกี่ยวกับงานอะไรครับ ถนน ส่วนใหญ่ชอบยกตัวอย่างงานถนนนะครับ คอนกรีตเสริมเหล็ก อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับอาจารย์พิมพ์ช้าหน่อยนะครับ เพราะว่า มองก็ไม่ค่อยเห็น Shift Enter นะครับ ผลงานเด่นที่ส่งก็เป็นงานถนนนะครับ งานถนน และกำแพงกันดินก็ได้นะครับ เราอาจจะมีประสบการณ์หลายด้านก็ส่งผลงานกำแพงกันดิน ริมแม่น้ำ เดี๋ยวเราไปยกตัวอย่างอื่นอันอื่นเราก็จะใช้คล้ายๆกันอย่างเงี้ยนะครับ ผลงานเด่นที่ส่งใช่ไหมครับ ข้อ4แล้วข้อ5เราทำอะไร ตามกฎกระทรวงเรามีอยู่6ข้อมีให้การให้คำปรึกษาด้วยแต่ว่าการให้คำปรึกษาเนี่ยแต่ในที่นี้เรายังให้ไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเหลือวางโครงการคำนวณออกแบบควบคุมการสร้างหรือการผลิตพิจารณาตรวจสอบอำนวยการใช้ตามกฎกระทรวง กำหนดสาขาวิชาชีพวิศวกรรมและวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมปีพ.ศ. 2565 อันนี้เราก็บอกควบคุมงาน นะครับเสร็จเรียบร้อยกด enter หรือลูกศรนี่ นะแล้วเขาก็จะเริ่มเลยตอนนี้นะครับ เขาจะทวน คำตอบเรา เขาก็จะมาเริ่มพื้นฐานอันแรกก่อนเลยพื้นฐานวิศวกรรมโยธาจริงๆอยู่4เรื่องเท่าที่อาจารย์ ดูนะครับอันแรกคือพื้นฐานทางวิศวกรรม สาขาใดก็แล้วแต่ก็จะถามที่เราเป็นสาขานั้นๆอันที่2ผลงานเด่นนั่นแหละก็คือ specific engineering นะครับผลงานเด่นที่เราส่งอันที่3คือมาตรฐานหรือข้อมูลทางเกี่ยวกับโคดต่างๆที่เกี่ยวข้อง ถ้าเป็นโยธาก็มยผอย่างนี้นะครับ ACI อย่างนี้เป็นต้นอันที่4คือเรื่องของกฎหมายจรรยาบรรณนะครับเห็นไหมฮะเขาถามมาคำถามพื้นฐานทางวิศวกรรมโยธาแล้วก็ตอบไป นะครับ เราตอบไปทีละข้อละข้อเดี๋ยวเขาเฉลยให้นะครับ แล้วผมจะเฉลยให้เห็นเขาเขียนเนี่ยฮะแล้วผมจะเฉลยเราบอกขอเฉลยเลย ขอเฉลยเลยได้นะฮะ เราอาจจะก๊อปคำถาม กระดูกพื้นฐานทางวิศวกรรม นะครับ เนี่ยเฉลยแล้ว เราก็สามารถที่จะก๊อปขอรายละเอียดเพิ่มเติมในแต่ละข้อก็ได้ด้วยนะครับอันนี้มัน10ข้อใช่ไหมครับ เราอยากให้เขาถามเพิ่มแล้วก็บอกเพิ่มอีกนะครับถามเพิ่มอีกได้นะครับแล้วก็ถามเพิ่ม นะครับ ใส่ครับไปหน่อยก็จะดูว่าเราเป็นคนเรียบร้อยนะ เสร็จเรียบร้อยก็ถามเพิ่มเรา ถามชุดใหม่ นะครับมาทำการออกแบบทีนี้ ถ้าเราบอกว่า ให้เริ่มถามผลงานเด่น แล้วก็พิมพ์เข้าไปบอกก็ ถามผลงานเด่น เนี่ยเขาก็จะถามเลยว่า ก่อนเข้าสู่คำถามผลงานเด่นตามแนวทางการสอบเนี่ยนะครับกรรมการสอบจะต้องถามในสิ่งที่ผู้เข้าสอบได้ยื่นเป็นผลงานเด่น ขอตรวจสอบก่อนครับว่าท่านมีไฟล์ผลงานเด่นไหม ถ้าเรามีให้แนบไฟล์ไปกดบวก แล้วก็แนบไฟล์เป็นไฟล์ PDF ก็ได้ไฟล์ Word ก็ได้แต่ส่วนใหญ่เท่าที่อาจารย์ดูอาจารย์ส่วนใหญ่ก็ทำเป็นไฟล์ PDF นะครับ ถ้าไม่มีก็บอกไม่มีไม่มี แล้วกด enter ปังไปเลย ครับ อย่างเงี้ยฮะเขาก็จะถามผลงานเด่นเรา ที่เกี่ยวกับงานที่เราส่ง แต่ไม่มีเนี่ยเขาก็พยายามดูว่าเราทำงานถนนเขาก็ทำงานการดินอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะถามเรามานะครับเราก็ใช้ให้เขาเฉลยได้ นะครับเราก็สามารถให้เขาเฉลยได้ อย่าลืมว่ามี4เรื่องใช่ไหมครับเราพูดถึงมาตรฐาน ถามเกี่ยวกับมาตรฐาน ซึ่งจริงๆ อาจารย์คิดว่าอาจารย์เขาอาจจะถามนะครับ หรือไม่ถาม ละเอียดยิบก็แล้วแต่นะครับ อย่างเกี่ยวมาตรฐานการก่อสร้างคอนกรีตต้องใช้อ้างอิงมาตรฐานงานทางหน่วยงานใดเป็นยังไงมันจะมีตัวนี้ออกมามีเฉลยทุกอันเพราะฉะนั้น ท่านที่มานั่งทำฝึกซ้อมตัวนี้ก็สามารถก๊อป นะครับแล้วก็ไป แนบเป็นไฟล์เก็บไว้นะครับเวลานั้นเราก็ทวนได้นะครับ ถามข้อสุดท้ายก็คือถามข้อต่อไป ถามหัวข้อหลักต่อไป เราถามความรู้สึกของเราได้เลยนะครับ นะครับอย่างนี้นะครับ กด enter จรรยาบรรณเลยเห็นไหมครับ คำถามก็จรรยาบรรณ เราจะมีคำถามเกี่ยวกับจรรยาบรรณ ต้องยึดถือหลักอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราแต่แน่ๆเราก็ต้องท่องจรรยาบรรณของเราไปประมาณ 4-5 ข้อ นะครับเท่าที่เคยมีประสบการณ์อันนี้คือตัวแรกครับก็ขอจบตัวแรกไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราจะไปต่อ คู่มือนะครับซึ่งคล้ายๆกันฮะจะใช้ทั้ง2ตัวหรือตัวเดียวสุดแล้วแต่นะครับโอเคนะครับ อาจารย์กลับไปที่ไฟล์ Word นะครับที่อาจารย์แปะตัวนี้ไว้ เริ่มนะครับ ก็กดลิงก์ ไปที่คู่มือ มาแล้วคู่มือเตรียมตัวเตรียมสอบเรื่องขั้นสามัญอันนี้วัตถุประสงค์คือเพื่อให้เรารวบรวมเป็นเล่ม อันเมื่อกี้จริงๆตัวเดียวก็ได้แหละ แต่อันเนี้ยเราเตรียมตัวอีกอันหนึ่งก็คือเป็นเล่มนะครับแต่เราก็ต้องให้เขาพิมพ์ออกมาแล้วก็เริ่มเหมือนกันครับใช้คำว่าเริ่ม กด enter ถามอีกสาขาอะไรครับ อาจารย์ขอยกตัวอย่างโยธานะครับไฟฟ้าเครื่องกลท่านไปทำเองอาจารย์เคยทดลองทำแล้ว แต่นะครับแต่ว่าก็ไม่ลึกซึ้งเท่านั้นเท่ากับท่านที่อยู่สาขานั้นๆโดยตรงเพราะฉะนั้นอาจารย์ขอยกแต่โยธานะครับ ท่านทำได้ครับทดลองดูแล้วนะครับ โยธา นะครับถ้าอาจจะใส่คอมมาก็ได้นะครับ ใส่คอมมาทดลองใส่ดู โยธาแล้วอะไรผลงานเด่นที่ยื่นต่อกรรมการไปเลยเรื่องกำแพงกันดินอย่างเงี้ยที่เมื่อกี้พูดกำแพงกันดิน กำแพงกันดิน ริมแม่น้ำ แล้วแต่ท่านนะครับท่านใส่คอมมา นะครับ แล้วก็อะไรครับ มีไฟล์แนบไหมไม่มี แต่จริงๆทุกท่านจะมีเพราะท่าน ยื่นไปแล้วท่านมีไฟล์ Copy ไว้ไฟล์ PDF ผลงานเด่นของท่านท่านแนบได้ นะครับไม่มี นะครับแล้วก็ลักษณะงาน เราก็สมมุติเป็นควบคุมงาน นะครับ เหมือนเดิม ควบคุมจะออกแบบก็ได้นะครับพิจารณาตรวจสอบก็ได้ นะครับ โอเคนะครับ เห็นไหมครับว่าเมื่อได้ข้อมูลครบถ้วนแล้วเนี่ยก็จะมาตามนี้ นะครับมีอยู่4ข้อ5ข้อหลักเขาก็เริ่มโดย คู่มือนี้ก็จะมีเรื่องของ สารบัญเห็นไหมครับ พื้นฐานทางวิศวกรรมควรมีอะไรบ้างกลศาสตร์วิศวกรรมกลศาสตร์ของวัสดุ โครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กโครงสร้างเหล็กวิธีการก่อสร้างการบริหารโครงการสุดแล้วแต่นะครับที่เราเกี่ยวข้อง มีแรงดันดินหลักการทางวิศวกรรม ที่เกี่ยวข้องกับกำแพงกันดินมีอะไรบ้างอันนี้เชิงลึกละข้อ1นี่คือทั่วไป นะครับ ข้อ2คือเกี่ยวกับด้านวิศวกรรมโครงการผลงานเด่น เนื่องจากเป็นกำแพงกันดินเขาจึงมีเรื่องของการวิเคราะห์แรงดันดินเสถียรภาพของกำแพงกันดินเข้ามาเกี่ยวข้อง อันที่3ก็คือมาตรฐานต่างๆที่เกี่ยวข้องอันที่4คือจรรยาบรรณเห็นไหมอาจจะคล้ายกันแต่อันนี้มันจะเป็น วัตถุประสงค์คือ ให้เราตอบเพื่อ เรียบเรียงแล้วมาเป็นเล่มเป็นเล่มเป็นแผ่นแผ่นแผ่นมาประกบเป็นเล่ม ยกตัวอย่างเช่นอันนี้คือสารบัญใช่ไหมครับอันนี้คือสารบัญ เราต้องการให้เขาขยาย พื้นฐานทางวิศวกรรม กลศาสตร์วิศวกรรมอย่างเงี้ย ขอรายละเอียดกลศาสตร์วิศวกรรม ขอ รายละเอียด พื้นฐานทางวิศวกรรมอาจารย์ช้าหน่อยนะครับ พื้น ฐาน ทาง ขอรายละเอียดกลศาสตร์วิศวกรรม เนี่ยแล้วกด enter นะก็จะมาแล้ว อธิบายเรื่องปริมาณพื้นฐานยกตัวอย่างด้วยเห็นไหมฮะมีรายละเอียดแล้ว พวกนี้ นะครับ กลศาสตร์ของวัสดุอะไรเงี้ยก็จะมีรายละเอียดยิบย่อยที่เราควรทวน เพื่อเตรียมตัวสอบนะครับ ทำตัวอย่างการคำนวณจริงของกำแพงกันดินไหมทำตัวอย่าง ทำครับ อย่างเงี้ย ก็จะเกี่ยวผลงานเด่นที่เราทำ นะครับ ถ้าเป็นคำถามที่ค่อนข้าง ต้องใช้ ความ รายละเอียดมากมากหน่อยเขาก็จะใช้เวลาในการคำนวณ รอแป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ทั้งหมดเนี่ยตอนนี้เราเอามาใช้ ในการที่ทบทวนความรู้ ทั้งในเรื่องด้านการทำงานเราคงไม่ได้ไปเน้นเรื่องสอบอย่างเดียวนะครับอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยเราควรจะต้องดูเอกสารอ้างอิง นะครับว่าถูกต้องหรือไม่ เพราะบางที พวกนี้มันหลอนได้ นะครับก็คือพูดง่ายๆคลาดเคลื่อนนะครับ กำแพงกันดินเขาก็สมมติมาเราก็ศึกษาจากตัวนี้ครับ นะครับ นะฮะ คงจำได้ใครที่เคยฟังอาจารย์พูดก็เกี่ยวเรื่องของ KA KP มีการคำนวณอย่างนี้อย่างน้อยเราไม่ได้เป็นผู้ออกแบบเราก็ควรจะทราบรายละเอียดเรื่องพวกนี้ ถามเข้าไปในนี้ได้แล้วก็มา อาจารย์ว่าถ้าพวกเรา มีการนี่ก็เหมือนกับเราไปเปิดหนังสือค้นคว้านั่นแหละนะครับแต่ว่าเราต้องรู้ที่มาที่ไปถามที่มาที่ไปก็ได้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะยกตัวอย่างให้ดู นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ อ้างอิง แหล่งที่มา ด้วยครับ อาจารย์พิมพ์ไม่เร็วเหมือน ลูกศิษย์หลายๆท่านที่โอ้โหพิมพ์เร็วมากนะครับอ้างอิงแหล่งที่มาด้วยครับเขาก็จะอ้างอิง อย่างเงี้ยนะครับ นะครับเรื่องพวกนี้ทั้งหมด นะครับถ้าเราบอกจะให้อ้างอิงเรื่องการคำนวณ นะครับ หลักการคำนวณ ทฤษฎีแรงดันดินอย่างเงี้ยไหมฮะก็จะมีบอกเลยกับ Professor Terzaghi Professor Bowles อย่างเงี้ยนะครับมยผ ACI เราก็จะได้ความรู้เรื่องพวกนี้เข้ามาเสริมทำให้เรา พัฒนาทบทวนกลับมานะครับและพร้อมจะเข้าสอบ เพราะฉะนั้นการใช้ AI Chatbot ที่อาจารย์ทำตอนนี้ถือเป็นตัวที่ 4 แล้ว นะครับทั้งหมดเนี่ยเขียนคำแถลงผลงานเด่น ฝึกซ้อมถามตอบ แล้วก็ทำคู่มือ 4 ตัวนี้อาจารย์ว่าน่าจะเพียงพอและทำได้ทุกสาขาด้วยนะครับทั้ง 4 ตัวที่อาจารย์พูดถึง ทำได้ ทุกสาขา นะครับถ้ามีเวลาอาจารย์จะจัดทำเวิร์กช็อป ทางออนไลน์นะครับโอเคนะครับก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ